ความรู้สึกตัวนะมันมีอานิสงส์มากมายเลยเนาะมีอานิสงส์มากมาย เป็นสิ่งที่มีค่ามากนะ ที่จริงสิ่งที่มีค่าในโลกนี้ก็มีหลายอย่างนะทั้ง สิ่งที่จำเป็นเพื่อการดำรงชีวิตก็ถือว่าก็เป็นสิ่งที่มีค่าเนาะ เช่นปัจจัยสี่นะหรือว่า ร่างกายนี้นะที่มันก็ต้องได้อาศัยร่างกายนี้ หรือว่าสิ่งที่จำเป็นเพื่อประกอบอาชีพการงานของเราก็ถือว่ามีค่า หรือว่า สิ่งที่เป็นนามธรรมทั้งหลายเนาะ ความดีก็ตามนะ ความใจดีช่วยเหลือผู้อื่นก็ตามนะความกตัญญูกตเวทีก็ตามนะ หรือแม้แต่การมีศีลมีสมาธิมีปัญญาก็ตามนะ คือถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นสิ่งที่มีค่าเท่านั้นเลยนะ แต่ถ้าไม่มีความรู้สึกตัวไม่มีสติด้วยนะ ก็อาจจะเป็นโทษเป็นทุกข์ก็ได้นะใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุข้างนอกก็เหมือนกันเนาะบางทีถ้าเรามีก็ตามแต่ถ้าเราหวงแหนถ้าเรากังวล มันก็เป็นทุกข์นะก็กลัวกลัวหายกลัวน้อยลง กลัวไม่มีก็เป็นทุกข์ หรือแม้แต่สิ่งที่นามธรรมนะที่มาพูดดีๆทั้งนั้นเลยนะ เช่นการเป็นคนดีก็ตาม บางทีการอยากเป็นคนดีมากก็ทุกข์นะ การอยากให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดีก็ทุกข์นะ หรือแม้แต่การต้องการความเคารพการให้เกียรติจากคนอื่นนะหรือว่าการที่เราอยากจะช่วยเหลือคนอื่น บางทีถ้าเราขาดสติถ้าเราไม่รู้สึกตัวเราก็ทุกข์นะ มันคล้ายๆว่า มันไปอยากมันไปแบกมันไปยึดไอ้ความดีเหล่านั้นเนาะ ความรู้สึกอยากช่วยคนอื่นนะ ถ้าเราอยากช่วยแต่ไม่มีโอกาสได้ช่วยบางทีเราก็เป็นทุกข์เพราะไม่ได้ช่วยสักที หรือเราไปช่วยเขาแล้วเขาไม่ได้อยากให้เราช่วยบางทีเราก็เป็นทุกข์นะ หรือว่าการต้องการความเคารพหรือว่าศักดิ์ศรีหรือคุณค่าต่างๆบางทีพอคนอื่นเขาไม่ได้เห็นคุณค่าตรงนั้นไม่เคารพเรา ถ้าเราไม่รู้สึกตัวนะเราก็ทุกข์ หลายๆอย่างนะ แม้แต่ปัญญาความรู้ความเห็นบางอย่างที่เรามีมากขึ้นที่เกิดจากการภาวนา ถ้าเราขาดความรู้สึกตัวนะ มันก็กลายเป็นเหมือนเป็นวิปัสสนูกิเลสก็ได้นะ หรือแม้แต่การมีสมาธิ ถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัวด้วย มันบางทีก็อาจจะ หลงนิมิตก็ได้นะ หรือว่าหลงติดสุข ติดสงบในสมาธิก็ได้ หรือเรา รักษาศีลนะ เราเคร่งครัดในการรักษาศีล แต่บางทีก็ถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัว ไม่มีสติบางทีก็เคร่งครัดมากก็กลายเป็นเคร่งเครียดนะ ตำหนิตัวเอง ตำหนิคนอื่นที่ทำไม่ถูกต้องที่ไม่เรียบร้อย ก็กลายเป็นแทนที่จะรักษาศีลเพื่อให้มีความเป็นปกติ แต่กลายเป็นรักษาศีลเราตำหนิติเตียนตัวเองติเตียนผู้อื่นจนไม่สงบนะ หรือแม้แต่การทำทานทำบุญก็เหมือนกันนะ ถ้าเรา ไม่มีความรู้สึกตัวนะ เราก็จะแบบเหมือนติดแต่ว่าเราอยากให้นะ เราชอบให้ เราชอบช่วยเหลือคนอื่น บางทีก็ไม่ดูว่ามันถูกกาลเทศะหรือเปล่านะ หรือว่าบางทีก็ไม่มีอุเบกขานะ ไม่มีการวางใจที่แบบบางทีก็ต้องบางอย่างเขาก็อาจจะอยากช่วยตัวเองนะ หรือบางอย่างก็ มันก็เพียงพอกับเขาแล้ว แต่แค่ว่าไอ้เราเนี่ยมันอยากให้ มันอยากให้มันที่จริงเขาพอแล้วก็มีนะ อันนี้พวกนี้มาว่าที่จริงพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละ สิ่งที่มีค่านะในโลกนี้ทั้งที่เป็นวัตถุแล้วก็เป็นนามธรรม แต่ถ้าเราไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ย มันก็ อาจจะหลงได้ หลงติดนั่นแหละนะ หลงติดในสิ่งต่างๆเหล่านั้น แล้วก็ เมื่อมันติดมันก็คล้ายๆว่าเหมือนไปแบก เหมือนไปแบก เหมือนไปยึดเนาะ เหมือนไปยึดสิ่งนั้นว่า มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากนะ เราหวงแหน เรารักษา เราไม่อยากให้มันหายไปหรือน้อยไป บางทีมันก็เราก็ทุกข์นะ เหมือนนะ สมมติว่าคนที่เคยอาจจะมีความรู้ความสามารถที่จะสอนคนอื่นได้ แบ่งปันประสบการณ์คนอื่นได้ แต่พอเราแก่มากๆแล้วเนาะ บางทีคนรุ่นใหม่บางทีเขารู้สึกว่าเราโบราณแล้ว <laughs> ความรู้ของเราโบราณไม่ทันสมัย เด็กรุ่นใหม่เขาอยากได้คำสอนที่ทันสมัยหน่อยนะ หรือบางที เขาอยากจะลองเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าอยากจะต้องเอาความรู้ของคนรุ่นเก่า มายัดใส่หัวเขา แล้วให้เขาทำตาม เพราะผู้ใหญ่ เพราะคนที่มีประสบการณ์บอกว่าอันนี้มันถูกแล้ว มันสรุปแล้ว <laughs> เป็นประสบการณ์ตรงของเราแล้วนะ บางคนเขาก็อยากจะเรียนรู้ทดลองตัวเองก็มี หรือวันหนึ่ง เราทำอะไรไม่ได้เลยนะ ร่างกาย เคลื่อนไหวไม่ได้ ปากเราก็พูดไม่ได้นะ ถ้าเราติดพวกนั้นนะ เราเคยมีคุณค่า คนอื่นเห็นคุณค่าของเรา พอวันหนึ่งที่เราทำไม่ได้เนี่ย บางทีเราหมดคุณค่า เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ดีเลยทุกข์ แต่จริงถ้าเรารู้สึกตัวนะ เวลาทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจของเราเนี่ยแหละ ทำใจของเราให้ไม่ทุกข์นะ คนอื่นไม่เห็นคุณค่าก็ไม่เป็นไรเลย เราไม่ได้ไปแบ่งปันคนอื่นก็ไม่เป็นไร แต่เราก็รู้สึกตัวของเราเหมือนตอนนี้นะ โยมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายก็ เราก็ทำหน้าที่รู้สึกตัวของเราไป ก็มีคุณค่าอยู่ในตัวของมันละ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะ หรือที่จริงแล้วการที่เราดูแลตัวเองได้ โดยเฉพาะดูแลจิตใจของเราได้ดีนะ ก็อย่างน้อยก็ทำให้คนอื่นเขาไม่ห่วง ไม่กังวลกับเรามากเลย ก็ถือว่าเป็นการช่วยคนอื่นไปในตัวแล้ว ก็อย่างที่ว่านะ บางทีไอ้สิ่งดีๆหลายๆอย่าง ถ้าเรายึดติดถือมั่นเนาะ ไปแบกไปยึดมัน ว่าขาดไม่ได้ หรือว่ามันเป็นตัวตนของเรา เราเป็นแบบนี้นะ เราเป็นคนดี เราเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เราเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะ เราเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีนะ มีคุณค่านะ ไอ้พวกนี้นะ ที่จริงถ้าเราปฏิบัติจริงๆแล้ว มันก็เป็นแค่คุณสมบัติของจิตใจเฉยๆเนาะ เอามาใช้เมื่อมันมีโอกาสได้ใช้ ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร คล้ายๆหลวงพ่อคำเขียนเคยสอนตอนหนึ่งท่านบอกว่าเหมือนให้เราทำตัวเหมือนก๊อกน้ำ เหมือนก๊อกน้ำคืออะไร เหมือนมีคนมาต้องการที่จะใช้น้ำ เขาก็มาเปิดน้ำนะ ถ้าไม่มีใครต้องการจะใช้น้ำ เราก็อย่าไปเปิดน้ำทิ้งไว้ คือทำตัวเหมือนก๊อกน้ำ คือคุณธรรมหรือสิ่งที่รู้อะไรที่มันมี มันก็มีอยู่แหละ แต่แค่ไม่ใช่ว่าเราจะไปยึดติดมัน แล้วก็ไม่ไปเรี่ยราดให้คนอื่นเขาจะต้องเห็น ต้องใช้สิ่งที่เรามีเนาะ ถ้าคนอื่นเขาเห็นว่ามีประโยชน์มีคุณค่า เขาก็มาเปิดก๊อกน้ำเอาไปใช้ พอกาลเทศะมันจบแล้วก็ปิด เหมือนใช้น้ำเสร็จก็ปิดไว้ ไม่เรี่ยราด แต่ถ้าเราเปิดเรี่ยราดหมดเนี่ยมันเหมือนไม่มีคุณค่าเนาะ เหมือนน้ำที่เปิดแล้วก็มันลงพื้นไปแล้วอะ มันก็ใช้ประโยชน์ยากเนาะ พื้นตอนนั้นก็แฉะ บางทีแฉะมากไปต้นไม้ก็มันก็ไม่ค่อยดี แต่น้ำที่ออกมาจากก๊อกแล้วมีการรองเอามาใช้ประโยชน์จริงๆมันได้ประโยชน์กว่า อันเนี้ยมาว่าที่จริงแล้วถ้า การมีสติหรือว่าการรู้ตัวเนี่ยมันทำให้เรารู้เท่าทันความยึดติดถือมั่นต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตัวเรา ทั้งแง่ดีแล้วก็ไม่ดีนะหมายถึงว่า ความยึดติดความเคยชินที่มันทำตามอำนาจของกิเลสของตัณหาก็ตาม หรือว่าอะไรที่เราคิดว่ามันดีมันถูกต้องบางทีเราก็ไปติดมัน <laughs> ไปยึดมันเป็นตัวเป็นตนของเรานะ หรือว่าหวงแหนรักษามันมากเกินไปนะมันก็ทุกข์นะ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมจริงๆมันคือเหมือนทำไงถึงจะไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ไม่เป็นทุกข์เนาะ ทั้งรูปธรรมแล้วก็นามธรรม เราก็ยังมีการกระทำตามกาลเทศะนะ ตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละแต่แค่ว่า ถ้าเรามีความรู้สึกตัวเราก็จะมาเห็นพวกนี้นะ